อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ
การเริ่มต้นจัดตั้งธุรกิจอาจสร้างความหนักใจให้กับนักลงทุนและผู้ประกอบการ เนื่องจากมีหลายปัจจัยซึ่งมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด ผลการสำรวจและการจัดอันดับประเทศที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบริษัทที่ปรึกษาจัดการทำกลยุทธ์ทางธุรกิจ บี เอ วี กรุ๊ป ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย โดยทำการสำรวจความเห็นจากผู้มีอำนาจตัดสินใจทางธุรกิจเกือบ หกพัน รายทั่วโลก โดยให้คะแนนและจัดอันดับประเทศต่างๆ ในสี่ด้านได้แก่ คุณภาพของระบบราชการ ต้นทุนการผลิตราคาถูก ความเชื่อมโยงกับนานาชาติ และความง่ายในการเข้าถึงแหล่งทุน โดย ห้า ประเทศแรกที่ได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจจากสำรวจทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ประเทศ อันดับที่ ห้า อินเดีย ธนาคารโลกระบุว่าการจัดตั้งธุรกิจในอินเดียมี สิบ ขั้นตอน และใช้ระยะเวลา สิบแปด วัน อย่างไรก็ตาม เมื่อปีที่แล้ว อินเดียเปลี่ยนแบบฟอร์มการจดทะเบียนธุรกิจที่มีความหลากหลายแบบให้เหลือเพียงแบบเดียว ซึ่งช่วยการสร้างความสะดวกสบายสำหรับผู้ประกอบการและนักลงทุนเป็นอย่างมาก อันดับที่สี่ สิงคโปร์ ซึ่งเป็นประเทศที่มีกฎระเบียบและสิ่งแวดล้อมการดำเนินธุรกิจดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยธนาคารโลกระบุว่าการจัดตั้งธุรกิจในสิงคโปร์มี สอง ขั้นตอนและใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น อันดับสาม จีน โดยเมื่อปี สองพันสิบเก้า จีนอนุญาตให้มีการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้กรุงปักกิ่งยังเป็นหนึ่งในสองเมืองทั่วโลกที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจ ขณะที่ธนาคารโลกรายงานว่าการจัดตั้งธุรกิจในจีนมี สี่ ขั้นตอนและใช้เวลา เก้า วันด้วยกัน อันดับสอง มาเลเซีย ไต่อันดับจากอันดับที่ห้า เมื่อปีที่แล้วขึ้นมาเป็นอันดับสองในปีนี้ โดยข้อมูลจากธนาคารโลกระบุว่าการจัดตั้งธุรกิจในมาเลเซียมี แปด ขั้นตอนใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสี่ วัน นอกจากนี้มาเลเซียยังมีระบบการชำระภาษีสินค้าและบริการออนไลน์อีกด้วย อันดับหนึ่ง ประเทศไทย ยังครองแชมป์มาอย่างต่อเนื่อง จากการจัดอันดับเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยข้อมูลจากธนาคารโลกระบุว่าการขั้นขั้นตอนการจัดตั้งธุรกิจมี ห้า ขั้นตอน ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง หก วัน นอกจากนี้เมื่อปีที่ผ่านมา ไทยยังลดต้นทุนการจัดตั้งธุรกิจด้วยการใช้ค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนธุรกิจแบบอัตราคงที่อีกด้วย